เบิ่งเด้อนี่เด้อ ทางไปสวนเจ๊น้อยเพิ่น มาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่งไง ยางสะ มาเจอพื้นที่จริงนะครับผม ว่าเป็นจั่งใด เพิ่งสากันมาฮอดบ้าน ว่ามันเป็นจั่งใด ที่เฮามันก็น่าจะฮอดนี่ล่ะ ซ่อมๆ เบิ่งอยู่นี่ จากนี่ไปนี่บ่ จากนี่ยิ่งไปนี่บ่ ที่สิประมาณตรงนี้ล่ะ คันแม่น คันบ่ผิดก็ได้ เบิ่งในกล้องมันก็งามอยู่นี่ เบิ่งในกล้องมันก็งามอยู่ น่าจะเป็นประมาณนี้ละ นี่กกกระบก ที่แรกว่าสิเจาะ ให้เจาะจากตรงนี้ไปนี่บ่ มันยาว มันกว้างเนาะ จากตรงนี้ไปนี่มันกว้าง สระตุดอนนะนี่ สระหม่องนี้ล่ะ เออ นั่นน่ะ งามแล้ว ทางงามนะ แต่เก่าทางน้ำอยู่พุ้น แต่เก่าทางน้ำอยู่พุ้น มาเจาะนี้ มาเจาะเฮ็ดอยู่นี่ เออ ก็โอเค บ่ว่ากัน โอเค โอเค สวยงาม สวยงาม ถ่ายอยู่ดอก โอเค กอไผ่ ช่วงนี้มันสิมีแต่กอไผ่ ส่วนนี้มันจะเป็นทางน้ำเก่า ถมมาหลายมันก็เลยแก้ยาก ก็เข้าใจ เข้าใจ เข้าใจว่าถมมาแล้ว ต้องเจาะหม่องใหม่ ถืกแล้ว ถืกแล้ว โอ้ นั่นท่อ ฮ้องหยังตัวน่ะ ไปจกหยังตัวน่ะ ฮะ นี่จกขึ้นมาถม มาถมดิน ตรงที่พ่อเฮ็ดไว้นี้ กับพื้นที่ตรงนี้ก็ได้ใช้งานอีก ก็โอเค เป็นที่ที่ ตรงนี้ตรงพื้นที่โน่นเอ ของพ่อจกดินขาย เอาหนูเจ้า ที่ข่อยก็บ่ต้อง ขาดทุนจั่งใดเนาะเฒ่าเอ้ย ขาดทุนจั่งใดเฒ่าเอ้ย กับเขา โอ้ มีพื้นที่ปลูกหลายเติบอยู่ซั่น จากตรงนี้มานี่ เอา มาเจอพื้นที่จริงแล้ว ถือว่าใช้ได้อยู่ ตรงนี้ ตรงนี้เป็นทางน้ำไหล ตรงนี้เป็นทางน้ำไหล แล้วก็ ตรงนี้เป็นทางน้ำไหล ตรงนี้เป็นเขตรอยต่อ รอยต่อของทางน้ำ ก็แสดงว่าที่มีพื้นที่ ปลูกผักได้หลายเติบอยู่ เอา นี่ของ น้ำที่เฮ็ดไว้งวดที่แล้ว ตรงนี้สวยงามสวยงาม สวยงามนะนี่ มีหดกบโตน แสดงว่าตรงนี้นี่ แสดงว่าตรงนี้มา ที่เฮาลงไปตรงนี้ ลงไปตรงนั้น ก็น่าจะประมาณนี้นะ ที่เฮานะ ลงไป สวนปาล์มก็แม่นหวา สวนปาล์มก็ไปแอ้นี่ เอานี่ คลองไส้ไก่ที่เฮ็ดไว้ นี่ทางที่ เฮ็ดขึ้นไปใส่ อันนั้น สระใหญ่ โอ้ มีกบซ้ำ มีหอดกบ ยอดอยู่ แหม เฮ็ดงาน มีตอบแต่สิขาดทุน ขาดทุนหลาย เฮาบ่ได้อยู่ เฮาก็เบิ่งเป็นอยู่ ว่ามันเป็นตาเฮ็ด เป็นตา คือก็ไปต่างคนต่าง นั่นล่ะ วางแผนไว้นี่ถือว่าอันนั้นเติบอยู่ได้นี่ ที่เฮ็ดมานี่ บ่แม่นว่าสิทันได้ทันอันนั้นได้ เนี่ย อันนี้ก็ทางน้ำ ทางน้ำไหล ปูดมา พุ้นน่ะ กบ ว้าติ พุ้นน่ะ เบิ่งโน่ ธรรมดาบ่ โอ้ย ตะไคร้กะเกิดแน่บ่เกิดแน่เนาะ เอา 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 เบิ่งเอา เกิดแน่บ่เกิดแน่ ตะไคร้ก็ได้ อ่าน กบ กบพุ้นน่ะ โอ้ สุดยอดอยู่ดอก ให้เป็น พุ้นน่ะ ดินจนฮอดปูน โอ้ หลายแท้เด้ ลูกชายเดียวอีกต่างหาก เสี่ยบอยกับเสี่ยบอยบ่เอา เสี่ยบอยว่า เสี่ยบอยขี้คร้านเฮ็ดแล้ว พ้อดินหลายโพดว่าซั่น เลิก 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 คันดินหลายบาดนี้ เอา นี่พุ้น เอา ไถไว้คุณน้อยเพิ่นก็ว่าสิเฮ็ดนา เฮ็ดนา บ่มีต้นข้าวจักต้น มีแต่หญ้า เห็นบ่ คุณน้อยวางแผนว่าสิเฮ็ดนา มีแค่นี้แหละ นาก็ได้ ว่าสิเฮ็ดเป็นนาก็ได้ อันนี้นี่มีแค่นี้แหละนะ ไปหาต้นไม้ไผ่หั่น แล้วก็โค้งๆ มาหั่นเนี่ย แค่นี้ก็พอแล้วเฮ็ดนา ต้องเฮ็ดหลาย เฮ็ดหลายขี้เมื่อย นั่นนะ สระนี่ สระหน่วยเนี่ย มีแต่แนวปลูก บ่ใหญ่เว้ย แม่นบ่เนาะ เฮ็ดสวนนี่เนาะ แม่นบ่สวนบ่นี่ ปาด แต่เมื่อกี้นี้คันบ่เอาเป่งลงสิเปิด ตายแล้ว ขาดพอดีสระ โอ้ เนี่ย นี่แหละ สิ่งที่เฮ็ด สิ่งที่ทำ อยากเฮ็ดก็สิอาศัยว่าสิปลูกเอาตัวบาดนี้ แต่ว่าใหญ่แล้วเด้ล่ะ ต้นมะกล้วยก็รู้สึกว่า คือต้นกล้วยนี่ก็ได้ พุ้นนะ สระอยู่นี่ก็คืออยู่ ตัวนี้ โอ้ย เอา ตามนั้นเนี่ย คันบ่อยาก อันนั้นก็ได้ อยากให้เห็นนี่ล่ะ อันนี้ปลูก หญ้าอันนั้นไว้ หญ้าแฝกไว้ ปลูกหญ้าแฝกไว้ หลายต้นอยู่ เอาหญ้าแฝก นี่ ต้นมะเขียบ มะพร้าวได้นี่ มะพร้าวได้นี่ มะพร้าว มะเขียบ มะน้อยหน่า ต้นกล้วย ต้นกล้วยก็ออกมา หลายแล้ว ต้นน้อยหน่านะครับ ต้นน้อยหน่า ต้นพร้าว ต้นพร้าวก็ไร แสดงว่ายังหมดอยู่ต้นพร้าวนี่ ดูผู้ ต้นพร้าวยังหมด ต้นมะเขียบก็ยังอยู่ ต้น พริกไทยบ่ ต้นพริกไทยนี่ เนี่ย แสดงว่าถูกต้อง สันไทยนี่ สันใต้นี่ลุบลิบปอดเลย โอ้ ใหญ่อยู่เด้อนี่เด้อ เด้อ ใหญ่เด้อ เด้อ นี่เด้อ นี่เอ้ย เป็นตาได้กินหมากอยู่เด้อครับ โอ้ อยากเป็นตาได้กินหมากอยู่เด้อครับผม นี่ นี่ไง นี่ไง เนี่ย โอ้ย นี่ครับ บ่ได้เฮ็ดดังขี้ใจว่าจังเม็ดเลยเนาะ โอเค โอเค โอ้ ต้นนี้บ่เกิด แต่ว่าต้นนี้บ่เกิด ตายเนาะ ตัวที่เอามาตุนี่เนาะ แต่ลูกเกิดวะ โอ้ ปีหน้านี่ขยับขยายได้แล้วเด้อ พันธุ์กล้วยนี่ พุ้นน่ะ มันบ่ได้ธรรมดาเด้อนี่ พุ้นน่ะ ครับ พุ้นน่ะ พันธุ์กล้วย ธรรมดาบ่ แสดงว่า ปีหน้านี่สงสัยบ่ต้องไปเอากล้วยใส่นอก เอากล้วยเฮานี่ก็พอแฮงแล้วนี่ ปีหน้านี่ พุ้นน่ะ ทางพุ้นก็บ่ธรรมดาพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ นี่นะ พุ้นนะ คิดจั่งใด พุ้นนะ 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 เด้อ ธรรมดาบ่เจ้าว่า สิ่งที่เฮ็ดไว้นี่ มันบ่ได้นั่นได้พุ้นนะ พุ้น นี่ต้นพริกไทย นั่น ต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าว โอเค แค่นี้ก่อน ได้การอยู่ดอก เบิ่งแล้วก็สวยงาม สวยงาม